กองทัพกัมพูชาได้รับมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยกลางถึงไกล KS-1C จากประเทศจีนเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศของกัมพูชา สำนักข่าว ซี เค เอช คิว รายงานว่า KS-1C เป็นส่วนหนึ่งของตระกูลไขซัน ซึ่งเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่พัฒนาขึ้นเพื่อการส่งออก โดยมีพื้นฐานจากระบบ H Q สิบสอง ของจีน ระบบในตระกูลนี้ถูกส่งออกไปยังหลายประเทศ เช่นเมียนมา เติร์กเมนิสถาน ไทย และล่าสุดคือกัมพูชา คุณสมบัติเด่นของ KS-1C หนึ่งในจุดเด่นของระบบ KS-1C คือการใช้เรดาร์ Passive แบบ Phased Array ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า โดยรุ่น H Q สิบสอง ถือเป็นรุ่นแรกของจีนที่นำเทคโนโลยีนี้มาใช้ ระบบ KS-1C หนึ่ง ชุด หรือแบตเตอรี่ ประกอบด้วยเรดาร์ Passive แบบ Phased Array หนึ่ง เครื่อง รถยิง สี่ คัน แต่ละคันบรรทุกจรวด สอง ลูก จรวดสำรองอีก สิบหก ลูกบนรถเติมกระสุน ศูนย์บัญชาการ และหน่วยกำเนิดไฟฟ้า ประวัติพัฒนา รุ่นแรก KS หนึ่ง ใช้เรดาร์ เอส เจ สอง หนึ่ง สอง ซึ่งพัฒนาจากระบบรัสเซีย สามสิบ เอ็น หกสิบเอ็ด สามารถติดตามเป้าหมายได้ถึง ห้าสิบ เป้าหมาย ในรัศมี ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร รุ่นถัดมา KS หนึ่ง เอ เพิ่มตัวเลือกเรดาร์ได้แก่ H T สอง สามสาม รัศมี ห้าสิบ กิโลเมตร และ H สองร้อย รัศมี เจ็ดสิบ กิโลเมตร KS-1C ใช้เรดาร์ H สองร้อย เช่นเดียวกับ KS-1A แต่เปลี่ยนจากแท่นยิงราง เป็นการยิงจากตลับหรือ canister ขีดความสามารถ KS-1C มีสมรรถนะใกล้เคียงกับระบบ เอ็ม ไอ เอ็ม ทรี เอ็กซ์ Hawk ของสหรัฐอเมริกา ออกแบบมาเพื่อยิงสกัดอากาศยาน โดรน เฮลิคอปเตอร์ และขีปนาวุธบางประเภท เช่นขีปนาวุธร่อน และขีปนาวุธวิถีโค้งที่ความเร็วมากกว่าแมค สาม พิสัยยิงสูงสุด เจ็ดสิบ กิโลเมตร และระดับความสูงเป้าหมายที่ยิงได้สูงถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร โครงสร้างเคลื่อนที่ ระบบยิงของกัมพูชา ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุก หกคูณหก ผลิตในจีน เรดาร์ H สองร้อย มีระยะตรวจจับไกลสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร จอควบคุมและระบบแสดงผลของเรดาร์นี้ มีลักษณะคล้ายกับระบบ เอ เอ็น เอ็ม พี คิว ห้าสิบสาม ของ Patriot สหรัฐ
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า